ก็เวลาเราสั่ง อาหารมาที่บ้านนะครับ มันก็มีกล่องพลาสติกมาด้วย จะเก็บเอาไว้เพราะคิดว่าจะใช้เป็น Tupperware แต่พอสั่งมาเยอะๆ มันมีกล่องที่ไม่ได้ใช้แบบเป็นแบบสิบยี่สิบกล่อง ถ้าสิบยี่สิบกล่องนั้นอ่ะมัน มันไม่ได้ใช้อยู่แล้วมันก็ควรจะมาเป็นแบบประโยชน์อื่นๆได้ คือแม่ผมเขาชอบส่งโครงการอะไรอย่างนี้มาครับ แล้วเขาก็ บอกว่าให้สมัคร ผมก็เลยรวมเพื่อนมาสมัคร เพราะว่าแม่จะได้ไม่ว่า คือตอนแรกตั้งแต่รอบโรงเรียนเราคิดว่าจะทำเหมือนถังขยะอัจฉริยะ แต่มันก็ไม่ work
มีการคิดไอเดียที่แบบหลากหลายแตกต่างแปลกๆก็ก็มีเยอะครับ ไอเดียที่แปลกสุดน่าจะเป็นแบบว่าถังนะครับที่แบบว่า ยัดพวก accessory ทุกอย่างเข้ามาในถังเลยครับ
สุดท้ายเหมือนสั่งอาหารอะไรสักอย่างมาที่บ้านนะครับ
ผมมาสั่งอาหารมามากินที่บ้านครับมันก็ประชุมคุยงานกันอยู่โนโน่ครับก็ว่าผมว่าทำไมถึงไปรับอาหารทำไมไม่ช่วยงาน ทีนี้เพื่อนเขาก็บ่นออกมาว่าทำไมไม่เอาขยะกลับไปกับไรเดอร์แล้วก็ทำให้ว่าเป็นอันนี้ครับ
เห็นความตั้งใจของเขามาตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่ คัดเลือกนักเรียนคือความจริงแล้วสามเสนเนี่ยมีนักเรียนที่สมัครเนี่ยประมาณ สองร้อย คน เจ็ดสิบ กว่าทีมอะค่ะเขาก็เป็นหนึ่งในนั้นเป็นทีมแรกเลยที่สมัครเข้ามา
คือมันสี่คนอ่ะก็คือผมคนหนึ่งแล้วก็เพื่อนอีกสามเพื่อนในกลุ่มอ่ะเอ่อคือเรียนด้วยกันมาตั้งแต่มหนึ่งอะครับ ก็เลยนึกถึงสามคนนี้เป็นกลุ่มแรกเหมือนเขาก็ชอบทำโครงงานเหมือนกันด้วยก็เลย มาอยู่ด้วยกันครับ
รัฐเขาก็เป็นหัวหอกครับในการคิดแล้วก็นำพาทีมครับ
คือจริงๆกลุ่ม RIDECYCLE ก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่โดดเด่นมาตั้งแต่รอบแรกๆนะคะ ไอเดียของเขาเนี่ยดูเป็นเรื่องที่สามารถที่จะนำไปใช้ได้ได้จริง แล้วก็เรียกว่าสามารถโยงเข้ากับชีวิตประจำวันของคนได้
ตรงกับสถานการณ์ตอนนี้พอดี ช่วงโควิดที่คนใช้ food แอป food delivery มาก มีขยะเกิดขึ้นจากการสั่งอาหารกลับบ้านเนี่ยจำนวนมากก็เลยได้เป็นแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมา ซึ่งก็จะไปร่วมกับแอป Food Delivery อื่นๆ
User ก็หนึ่งนะครับ ก็คือจะได้ลด จำนวนขยะภายในบ้าน สอง ก็คือแบบก็ได้ช่วยโลกด้วยครับ
ของนวัตกรรมผมมันเป็นแบบบริการ ถ้าจะบริการก็ต้องมี คนสร้าง product คนใช้ ซึ่งเราก็ต้องติดต่อให้ครบทุกฝ่าย ก็ติดต่อไปทุกที่เท่าที่ทำได้ครับ ก็มีบางบริษัทเอกชนที่เขาตกลงกับเราแล้ว ก็คือจะใช้เท่าที่เรามีให้มันเกิดประโยชน์ที่สุด
จริงๆแล้วในเรื่องของการทำแอปพลิเคชัน คือเด็กรุ่นใหม่จะคิดถึงว่าถ้านวัตกรรมต้องเป็นแอปพลิเคชันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าหลายๆแอปพลิเคชันที่นำเสนอมามีความรู้สึกว่ายังไม่ได้ user ที่เรียกว่าเฉพาะเจาะจง แต่ว่าทีมของ RIDECYCLE เนี่ยเขามี user ที่ที่เรียกว่า in trend เนาะในเรื่องของการใช้ชีวิตเกี่ยวกับการ food delivery ค่ะ
แต่ว่าที่เราจะลองทำก็คือ ลองทำกับร้านเล็กๆก่อน ร้านที่เป็นเขาส่ง Delivery อยู่แล้ว เช่นเหมือนร้านหมูกระทะตามบ้านนะครับ ก็อาจจะลอง ติดต่อกับเขาเพื่อดูว่ามันมีปัญหาอะไรมั่ง แล้วก็เหมือนพิสูจน์ตัวเองให้ Food Delivery เจ้าใหญ่เห็นด้วยว่าโครงการมันเป็นไปได้
อาจจะต้องรอในเรื่องของการตัดสินใจจากผู้บริหารของบริษัทใหญ่ๆ หรือแม้แต่ในเรื่องของการที่เขาจะสามารถที่จะลองเอาไปทดลองใช้น้องๆเนี่ยซึ่งซึ่งเป็นเยาวชนที่จะสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาเองอะไรเงี้ยเวลาที่เขาจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการทำโดยที่ไม่มีคน support เนี่ยก็อาจจะเป็นตัวแปรหนึ่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอยังไม่ได้รับการสนับสนุนจากเรียกว่าเจ้าตลาดเนาะมันก็อาจจะยังทำให้เป็นที่แพร่หลายได้ค่อนข้างยาก แต่ว่าเด็กๆก็พยายามกันมาก โดยการที่จะแบบพยายามที่จะไปติดต่อร้านอาหารเองอะไรแบบนี้ค่ะ ในในส่วนที่เขาอยากจะทดลองใช้ เพราะว่าเขามีความฝันที่อยากจะทำขึ้นมาให้เป็นจริงได้
เราเป็นโรงเรียนที่เน้นวิทยาศาสตร์ ส่วนใหญ่ก็จะไปทางหมอทางนักวิทยาศาสตร์ วิศวกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมาเข้าร่วมโครงการนี้เขาก็มีแนวคิดที่แตกต่างออกไป เป็นนวัตกรก็ได้ใช่ไหมคะ เป็นนักธุรกิจก็ได้ หรือจะเป็นเป็นอะไรหลากหลายในในคนเดียวก็ได้ ซึ่งก็ทำให้เขาแบบ มองโลกได้กว้างขึ้น
ตั้งแต่แรกผมก็อยากเป็นแบบศิลปินนะครับ แล้วพอมาโครงการนี้ผมก็เลยคิดว่า ผมก็ ผมก็ยืนร้องเพลงไปแล้วก็ได้เงินจาก ธุรกิจนี้ด้วย แต่ว่านวัตกรรมผมถ้ามัน เกิดขึ้นจริงเนี่ยอย่างน้อยก็น่าจะไปทั่วประเทศไทยครับ
แค่แบบเราได้เห็นมุมมองเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมากยิ่งขึ้น เราสามารถแบบเราอาจจะเรียนตามสาขาที่เราชอบไป แต่ว่าเราอาจจะไปเน้น สร้างคุณค่าในอีกด้านด้านหนึ่งครับ
การที่ว่าเราได้มาเข้าร่วมโครงการนะครับทำให้เราได้เห็นหลาย ๆ สิ่งที่แตกต่างไป แล้วก็ ทำให้เราสามารถนำมาเลือกดูได้ว่าถ้าเราเรียนจบไปแล้วจะไปทำอะไรต่อ ซึ่งอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับสิ่งที่โครงการได้สอนหรือว่าให้เรามาครับ